สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายแต๋วสิพามากินข้าว พามากินข้าวกับอันแกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไข่ปลาเด้อจ้า โอ้ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ไข่ปลาจ้า เบิ่ง สิเอาให้เบิ่ง โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินไข่ปลากับยายแต๋ว บ่ได้ ไข่ปลา เอามาแต่นำยายแม่จ้า ต้มปลา แกงปลา ใส่หน่อไม้ส้มหั่นน่ะ หน่อไม้ส้มกับหน่อไม้ส้มเป็นถุงเด้อจ้า อยู่นี่ อันนี้ก็คือส้มไข่ปลา ยายเพิ่นเฮ็ดเพิ่นให้มา ขอบคุณหลายๆ เนาะยายเนาะ ให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคน กำลังเลิกงานมาพี่น้องเอ้ย หิวนี่ก็สิบ่ายโมงครึ่งแล้ว ข้าวเหนียวก็ตำหม้อวานเด้อจ้า อุ่นเอา ข้าวเหนียวหุง เบิ่งเหนียว อุ่น อุ่นนั่น ใส่ไมโครเวฟเอา เหนียวหลาย สมชื่ออยู่ดอก สมชื่ออยู่ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน เพื่อนๆ ชาวยูทูบนำกันก็ได้ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ไข่ปลา ส้มไข่ปลา เมื่อวานนี่ย่างเนื้อก็เลยเอาใส่ไอ้กระดาษฟอยล์ไปย่าง ย่างไฟ ย่างถ่านมาจ้ะ หอม ถ่ายคลิปไว้อยู่ ยังบ่ทันได้ลง มาจ้ะ มาแซ่บๆ แกงหน่อไม้ส้มนำกัน ไข่ปลาใหญ่ๆ โอ้ แซ่บ ไข่ปลาเนาะจ้ะเนาะ ไข่ปลาบ้านเขามันบ่แข็งคือไข่ปลาบ้านเฮาแหมเนาะ บ่ฮู้คือกัน มันบ่แข็ง ถ้าไข่ปลาบ้านเฮานี่แข็ง จะก็เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เราเป็นจั่งใดดอก เป็นแล้วๆ <laughs> ยายแต๋วแกงแต่เมื่อวานเนี่ย แกงไว้กินมื้อนี้ หิวข้าวยำอะ แฮงหลาย มาจ้ะ บ่มีผักดอกเด้อมื้อนี้ กินไข่ปลาให้เบิ่ง มีอยู่ผัก แต่ว่ายายแต๋วบ่กิน แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บก ข้าวก็ติดมือ ข้าวติดมือพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหุง อุ่นไมโครเวฟหลายมันเหนียว หน่อไม้ส้มกับหน่อไม้ส้มเป็นถุงบ้านฮะ ร้านแขก บ้านยายแต๋วอยู่ไกลร้านไทยแหมจ้ะ บ่ได้ไปร้านไทยโดนแล้ว ไปแต่ร้านแขกเอา ไข่ปลา อ๋อ ยายเพิ่นไปกับผัวเพิ่น เพิ่นเลยซื้อกะ โทรมาเห็นไข่ปลา เพิ่นเลยโทรมาถาม ก็เลยเอานำเขาเจ้าโลหนึ่ง เพิ่นก็เลยว่า ข้อยเฮ็ดส้มไว้ เจ้าสิเอาไปกินบ่ เออ ลองเบิ่งซั่นดอกอ่ะ มันส้มแล้วจ้ะเนี่ย มันส้มแล้วแซ่บ อยากขมแหน่น้อยๆ เพิ่นบ่เอาดีมันออกเบิด ไข่ปลา คือหัวปลา เบิ่งอีพ่ออีแม่ไข่จ้ะ <laughs> ไข่ปลาฝรั่ง <laughs> ไข่ปลาฝรั่ง บักใหญ่หนึ่ง <laughs> ไข่ปลาฝรั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไข่ปลาอีหยังบุเนี่ยมาโตใหญ่ก็โตนี่แหละ เขาขายก็บ่แพงเด้อจ้ะ โลละ 70 หนึ่งแหม เฮ็ดจะใส่แข็งไว้อยู่ เมื่อใดแดดๆ กินมื้อนี้เบิดก่อน เมื่อใดแดดๆ ก็สิซื้ออันผักอีตู่มาเนาะจ้ะ บกใส่ผักอันซีลาวซีนี่บ้านเฮาคือแซ่บเนาะ กินแต่ปลา ว่างหั้นหิมะมันตก บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าบักเห็บล่ะ ปอกเป๊กปอกเป๊ก ก็เลยฟ้าวไปเอาอัน ปลูกผักเมื่อวานเนี่ย ฟ้าวไปเอาขึ้นบ้าน แซ่บจ้ะ แซ่บ ขับว่าเป็นใจ กินพอให้เบิ่ง พอหอมปากหอมคอนะจ๊ะเนาะ สิกินต่ออยู่ แซ่บหลายไข่ปลาเนี่ย จ้า หวัดดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ยายแต๋วแหน่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า บาย